สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ได้มาเยี่ยมชมแปลงของพี่
อืมพี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็กครับที่อยู่บ้านเก่า นะครับ จังหวัดกาญจนบุรี มาดูแปลงนะครับพริกที่ใช้เลสลาวา และกิ่งทองนาโนเอนไซม์ของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของแปลงกันครับ คือแปลงนี้นะครับเป็นพริกอะไรครับพี่
พริกอัมพวาโก
พริกอัมพวาโก ตอนที่ ยังไม่ได้เจอสินค้าของเราเนี่ยครับ พริกแปลงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
งามไม่เท่านี้หรอกต้นมันจะเล็กกว่านี้หน่อย
แล้ว เม็ดพริกผลผลิตอะไรที่ได้เนี่ยพี่ได้เก็บ ที่การได้ใช้สินค้าของเราไปแล้วเก็บเป็นยังไงบ้างพี่
ก็เม็ดใหญ่น้ำหนักดี
โอ้จากที่ใช้เคมี ได้ได้ดีเท่ากับที่ใช้แร่ของเราไหมครับ
ใช้นี่งามดีกว่า
เม็ด
เขี้ยวงามเขี้ยวทน
อ๋อเม็ดใหญ่กว่าน้ำหนักดีกว่า ครับ
ทน
ดูนะครับตัวนี้เป็นพริกอัมพวา นะครับ
ที่ปลูกไปเจอฝนบ้างไหมครับ
ยังไม่เจอเลยเพิ่งจะเจอนี่แหละ
นี่ขนาด
ปลายเดือน
ขนาดแรงๆนะ
เมื่อปลายเดือนนั้นเดือนที่แล้ว
มันจะได้ฝนนะ
ดูนะครับก็ใช้ของเรานะครับ เขียวสมบูรณ์นะครับ
แล้วฉีดกิ่งทองไปกี่ครั้งครับ
ที่ไป สี่สี่สี่ห้าครั้งแค่นั้นละมั้ง
ห่างกันนานไหมครับระยะฉีด
ตอนตอนเล็กๆอ่ะสิบห้าวันยี่สิบวันก็ฉีดทีนึง
ครับ
แล้วตอนล่างมันจะออกรอกให้มันจะใหญ่เกินก็เลยหยุดหยุดไปได้รอบแล้วก็เพิ่งจะมาฉีดรอบนึงก็เลยต่อยอดเกิน
น้ำเกิน
มันต่อยอดชั้นสอง
ต่อยอดเร็ว
ถ้าฉีดต้องก็ต้นตอนพริกเรา ประมาณซอกเนี่ยน่าจะดีแล้ว
เราก็ฉีดตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
นะ
ฉีดพอฉีดพอมาอีกทีโอ้โหจำพริกไม่ได้
โอ้โหมันโตเร็วมากเลยว่ะ
เลยก็เลยพริกจะได้กินแล้วว่าเนาะไม่มีฝนก็ไม่มีฝน
ฉีดตอนเช้าโตตอนเย็นเลย
ติดตาแล้ว
ประมาณนั้นนะเนาะ
แปลงนี้ก็คือแล้งไม่มีฝนตกด้วยเนาะ
อืม
โอ้นี่นะครับ
สุดยอดเลย
ขนาดที่แล้งนะครับก็ยังเขียวสมบูรณ์ต้นใหญ่นะครับเม็ดพริกใหญ่นะครับ ก็ดูพี่น้องลองดูนะครับทั้ง แปลงเลยนะครับคือสมบูรณ์มากนะครับ
อันนี้ อันนี้ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
อะไร ต้องนานมั้ง
อืมอันนี้ห้าไร่สองงาน
นะครับ เดี๋ยวเจ้าของก็จะได้เก็บ อีก
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ถ้ายังเปียกถ้าไม่เปียกก็ได้เก็บ
ถ้าไม่เปียก
นะครับ ก็ดูนะครับว่าจะได้กันอีกเท่าไหร่คืองามมากเลยครับ
ไม่ใช่จะเน่าหรอกยอดมันหักเยอะ
โอ้จะติดติดมือ
เก็บเละถ้าตกนี้ก็น่าจะเก็บได้
ฝนมันตกอันนั้นนะนะ
ถ้าตกน้อยจะเก็บเลยเดี๋ยวมันตกอีกเยอะ
เก็บเขียวอย่างเดียวใช่ไหมแดงไม่เก็บ
อย่างเดียว
ต้อง สุดยอดเลยนะครับเนี่ย สินค้าของเรานะครับ
แดงให้คนลง
อยากกันแนะนำคนอื่นไหมถามพี่กันติดถามพี่เล็กนี่
นี่พี่นะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วอยากไปแนะนำบอกต่อกับคนอื่นไหมครับเนี่ย
โอ้บอกสิ
นี่
สุดยอดสุดยอด
ต่อใช่ไหมครับ
จะเก็บไว้ทำไม
ครับที่เนี่ยที่ใช้สินค้าของเรานะครับ
นะก็ประทับใจมากไม่แพงด้วย
อ่า
นั่นแหละสินค้าเราใช้ดีต้องบอกต่อ
ครับ
ฝากอะไรถึงท่านประธานบริษัทไหมคะ ฝากท่านฝากอะไรถึงท่านประธานบริษัท
ฝากถึงประธานบริษัทมีอะไรตัวดีๆ ต้องเอามาให้ทดลองใช้ก่อน
นี่แหละ ตั้งนานก็จะมีอะไรดีๆอีกใช่ไหม
มีมีอะไรดีๆอีกครับ
อ่าเดี๋ยวจะมีสินค้าดีๆ
ให้ได้ทดลองใช้
มาให้อีก
นะครับ
อ่า
ก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สินค้า
ท่านประธาน
ของบริษัทกิ่งทองใบยกนำโชคของเรานะครับ
นะ ท่านประธานยืนยันแล้วนะว่าเดี๋ยวจะมีสินค้าดีๆออกมาอีก
ใช่
ใช้ดีจึงบอกต่อ
ใช่ใช้ดีแล้วบอกต่อครับ